สีบัวหวีดร้องขึ้นเมื่อเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าและเสียงโครมครามคล้ายแผ่นดินทรุดบริเวณที่ทุกคนกำลังนั่งคุยกัน นางกระเด็นกระดอนออกจากวง มีเสียงลมพายุดังวือวือไม่ผิดสลาตันลูกใหญ่ที่พัดโหมกระหน่ำปานว่าบ้านเรือนจะกระจุยกระจายไปเสียให้ได้ กำนันสุธีสารวัตรบุญมั่นกระเด็นกระดอนไปคนละทิศละทาง ใบหน้าตื่นตระหนกจนสุดขีดต่อสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วน อินทันนั้นหลักดีกว่าใครๆ เพราะดื่มน้อยเมาน้อย และเข้าใจเหตุการณ์เร็วจึงผวาไปที่ชานบ้านของกำนัน แล้วมองหาทิศทางที่มาของอาถรรพ์นั้นต้องเบิกตากว้าง กลางทุ่งนาหน้าบ้านกำนันสุธี ร่างร่างหนึ่งสูงใหญ่ทะมึนปานภูเขาเหล่ากากำลังยืนเด่นท่ามกลางจันทร์ข้างขึ้น14ค่ำ ร่างนั้นใช้ปากเป่าลมให้พัดหมู่บ้านดงมะไฟเพื่อให้ต้นไม้หักโค่นล้มลงใส่ด้ายสายสิญจน์ขาดกระจุย เพื่อบริวารจะได้เข้าลุยหมู่บ้านปลุกเหยื่อขึ้นมาเช่นวันก่อนๆเพราะคืนนี้เป็นคืนสุกดิบ น่าจะได้เสพเลือดเนื้อทางเพศเพื่อคืนพรุ่งนี้จะได้สืบทายาทรุ่นใหม่ กลับไม่ได้เสพเลยแม้รายเดียว จอมพรายกุณาจึงทนต่อไปไม่ได้ ส่างกุณาคงทนไม่ไหวแล้วจึงได้ออกโรงเอง เฮ้อ นี่ถ้าต้นไม้หักโค่นจริงๆมีหวังได้สายสิญจน์ของปู่จอมขาดแน่ จากนั้นบริวารและทายาทคงทะลักเข้าหมู่บ้าน เมื่อนั้นจะต้องมีชาวบ้านล้มตายกลายเป็นผีพราย ซึ่งเป็นบริวารมันอีกนับสิบสิบแน่ วินาทีนั้นจอมพรายกุณาเห็นอินทันเข้าให้แล้ว จึงรีบร่ายมนตราในบัดดล และชี้มาที่อดีตบริวารเอกผู้แปรพัก พร้อมทั้งเค้นเสียง อินทันเจ้าลงมาเร็ว ลงมาเร็วๆเข้า อินทันสะดุ้งยึกนิดหนึ่งแล้วตาลอยในทันที พร้อมทั้งเดินลงเรือน ท่ามกลางพายุพัดกระหน่ำไม่หักโผงผาง อินทันอย่าไป สีบัวร้องห้ามเสียงแหลมเพราะได้ยินซุ้มเสียงนั้น จำจนขึ้นใจว่าเป็นเสียงของใคร อ้อเจ้าก็อยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยงั้นสีบัว ดีออกมาพบเราเดี๋ยวนี้ ออกมา ออกมาทั้งสองคนน่ะแหละ เสียงหัวเราะกระหึ่มก้องหมู่บ้านท่ามกลางลมและพายุพัดกระหน่ำอย่างหนัก แต่ หามีเค้าฝนไม่ สีบัวหยุดร้องห้ามอินทันกลับเดินตามอินทันลงเรือนกำนันสุธี ซึ่งคนทั้งสองกำลังตกตะลึงพึงเพริดอยู่ สารวัตรบุญมั่นได้สติก่อนกระโจนเข้าคว้าข้อมือของสีบัว พลางตะโกนใส่รูหูแข่งกับเสียงลม อย่าไป ปล่อย นางสลัดมือสารวัตรบุญมั่นรวดเร็วรุนแรง โอ้ย บุญมั่นเซไปชนตู้เสียงดังโครมครามแล้วล้มลงเพราะแรงที่สีบัวสลัดเหวี่ยงนั้นมหาศาลจริงๆกำนันสุธีต้องรีบเข้าไปต้อนลูกเมียให้อยู่แต่ในห้อง และห้ามมีเสียงโดยเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นโดนสะกดไปแน่ๆอินทันเดินตัวแข็งทื่อมาที่รั้วบ้านกำนันซึ่งได้สายสิญจน์พันรอบรั้วบ้านเป็นเหตุให้จอมพรายกุณาเข้ามาไม่ได้ จึงใช้มนตราอาถรรพ์ทำให้เกิดลมพายุ ท่านสาง เฮ้อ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  ดีมากที่เจ้ายังจำเราได้ เจ้าจัดการหรือได้นั้นทิ้งเดี๋ยวนี้ให้หมดหมด จัดการเลย ได้ ข้าจะทำตามคำสั่งท่านสางเดี๋ยวนี้เลย อินทันเดินเข้าไปที่ด้ายสายสิญจน์เอื้อมมือซ้ายไปจับ ฉับพลันทันใดนั้น เขากลับใช้มือขวาเลิกชายเสื้อยืดขึ้นรวดเร็วพร้อมตะโกนขึ้นไป ท่านสางดูหน้าอกนี่ แสงจันทร์ส่องกระทบทำให้เห็นยันรูปดาวห้าแฉก คล้ายมีแสงพุ่งกลับไปห้าสายจนเอาร่างใหญ่โตของจอมพรายเข้าอย่างจัง สั่งกุณาเซนิดหนึ่ง เจ้าบังอาจต่อกรกับเรางั้นเหรออินทัน มือคนละชั้นจะบอกให้ เตรียมตัวตายเดี๋ยวนี้เลย จอมพรายกุณายกมือซ้ายขึ้นแล้วชี้ลงกลางศีรษะของอินทัน บังเกิดแสงออกจากนิ้ว โอ้ย อินทันร้องลั่นก้นกระแทกพื้น กระเด็นไป6 7 8 วาชนเข้ากับเสารั้วบ้านกำนันสุธีถ้าไม่มีของดีกับตัวป่านนี้ร่างกายแหลกเหลวไปแล้ว แต่ถึงกระนั้นอินทันก็สลบเหมือดเพราะไม่มีฤทธิ์ใดๆมีเพียงยันที่ชานนท์ปั๊มให้ตอนขับไล่มนตราอาถรรพ์ของจอมพรายออกจากร่างเท่านั้น สีบัวได้สติร้องลั่นและผวาเข้าไปหากลับต้องชะงักเมื่อจอมพรายกุณาเปล่งเสียงชัดขึ้น สีบัว เจ้ามาหาเราเดี๋ยวนี้ ท่านสาง นางกระตุกยึกตกอยู่ในมนตราอาถรรพ์ของสางกุณาอีกครั้ง สีบัว เจ้ากระชากด้ายสายสิญจน์ออกให้หมด อย่าให้เหลือแม้เส้นเดียว ทำเดี๋ยวนี้เลยทำสิ ทำเดี๋ยวนี้เลย ทำสิ จอมพรายสั่งก้อง ข้าเจ้าทำเดี๋ยวนี้แหละ สีบัวเดินเข้าไปที่ด้ายสายสิญจน์ข้างรั้วบ้านของกำนันสุธีแล้วเอื้อมมือไปกระชากด้ายสายสิญจน์นั้น ในเสี้ยววินาที นาสีบัวยา ชานนท์ละลิ้วมาจากมุมมืดคว้าข้อมือสีบัวไว้ได้ทันท่วงที ก่อนที่นางจะทันได้กระชากด้ายสายสิญจน์ในวินาทีชนิดที่เส้นยาแดงผ่าแปด พร้อมทั้งซัดเข้าท้ายทอย โอ้ย สีบัวศีรษะขมำชนรั้วบ้านเสียงดังลั่น หมดสติตามอินทัน สางกุณาเห็นคู่ปรับแทบจะนับรุ่นไม่ได้ขัดขวางในเสี้ยววินาทีเช่นนั้น จึงโกรธจัด ตาแดงฉานราวกับมีไฟลุกในดวงตา คำรามลั่น ฮึม เจ้าเด็กน้อยอย่าหวังจะเอาชนะเราได้ คืนพรุ่งนี้พวกเจ้าจะรู้สึก ว่าแล้วสางกุณาก็หายวับไปกับตาพร้อมกับพายุสลาตันสงบลงราวกับปิดทิ้ง ดาวราวรีบพาสีบัวเข้าไปในบ้านของกำนันสุธี เช่นเดียวกับอินทันถูกชานนท์และสารวัตรบุญมั่น หิ้วปีเข้าไปในบ้าน อาการช้ำในหนักเอาการเพราะกระเด็นกระดอนไปหลายวาจากพลังฤทธิ์ของจอมพรายกุณา ครึ่งชั่วโมงต่อมา สีบัวและอินทันได้สติใบหน้าซีดขาวด้วยกันทั้งคู่ หายใจหอบทีกระพริบตาถี่ยิบ กำนันสุธีหลังจากที่ต้อนลูกเมียเข้าไปในห้องเช่นเดิมแล้วจึงกลับมาที่ห้องโถงอีกครั้ง อาการมึนเมานั้นหายเป็นปลิดทิ้ง สารวัตรบุญมั่นก็เช่นกันอาการมึนเมาหายเป็นปลิดทิ้งเช่นกัน โดยนั่งหน้าซีดขาวราวกระดาษอยู่ข้างๆอินทัน ดารากับชานนท์นั้นแทบจะมีสีหน้าเป็นปกติเพราะเผชิญกับเรื่องราวเช่นนี้มาแล้วหลายครั้ง บางครั้งจวนเจียนจะตกเป็นของมันเช่นดาราครั้งนั้น เฮ้อ มันไปแล้วใช่ไหมชานนท์ กำนันสุธีถามเสียงสั่นเครือไม่หาย ครับลุงกำนันแต่ก็เกือบไปถ้าผมมาช้าไปเพียงเสี้ยววินาที หมายความว่าอย่างไร น้าสีบัวจะดึงด้ายสายสิญจน์สิคะดารารีบสอดเสียงรัว ช้าเอ็งเอ็ง ข้าไม่รู้สึกตัวหรอกพี่กำนันถูกมันบังคับด้วยมนตรา สีบัวบอกเสียงสั่นรัวใบหน้าไม่หายซีดเซียว เฮ้อ เอ็งล่ะอินทันทำไมบาดเจ็บหนักงี้วะ กำนันสุธีถามเสียงสะท้านเหมือนเดิม อินทันหันไปทางชานนท์ เอ็งช่วยอธิบายเสริมด้วยนะชานนท์ ครับชายหนุ่มพยักหน้า อดีตสมุนเอกของสางกุณาจึงหันมาทางกำนันดงมะไฟ เอ่ยเสียงแหบโหยว่า ผมมีสติเพียงครึ่งเดียวครับ อีกครึ่งล่ะ กำนันสุธีและสารวัตรบุญมั่นถามแทบจะเป็นเสียงเดียวกัน เอางี้กำนันข้ารู้สึกตัวตลอดเวลาที่ถูกสางกุณาสะกดไปแต่ฝืนคำสั่งของมันไม่ได้ สองเท้าของผมคอยที่จะก้าวไปหามันและทำตามที่มันสั่ง แล้วที่มีเสียงระเบิดตึงตังเองกระเด็นไปชนรั้วบ้านกำนันจนสลบเหมือดล่ะ สารวัตรบุญมั่นถามกระชั้น ข้าฝืนคำสั่งของมันซึ่งข้าบอกแล้วว่ามีสติตลอดเวลาแทนที่จะดึงด้ายสายสิญจน์ข้ากลับฝืนใจเปิดหน้าอกให้มันเห็นยันที่หน้าอกซึ่งชานนท์ใช้พลังจิตปะติดหน้าอกข้าอย่างที่ทำกันวันนี้ แสงจันทร์ส่องกระทบยันรูปดาวห้าแฉกตรงหน้าอกข้าสะท้อนเข้าไปกระทบร่างของสางกุณาจึงเกิดเสียงดังตึงตังที่ทุกคนได้ยินจากนั้นสางกุณามันก็จัดการกับข้าจนข้ากระเด็นไป7-8 วาและหมดสติอย่างที่เห็นเพราะข้ามือคนละชั้นกับมัน อินทันอธิบายยืดยาวพร้อมกับถอนใจด้วยสีหน้าที่บ่งบอกอาการเจ็บปวดภายใน เนื่องจากกระแทกกระทั้นกับรั้วบ้านกำนันดงมะไฟ ทั้งหมดในที่นั้นต่างก็ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้น สุธีบุญมั่นสีบัวมีสีหน้าหวาดหวั่นหนักเข้าไปอีก ดาราชานนท์กลับมีสีหน้าครุ่นคิด ซึ่งทั้งสองเคร่งเครียดมากกว่าหวาดกลัว เพราะมีปัญหาคาใจอยู่ ดาราชานนท์เอ็งสองคนจะทำยังไง กำนันสุธีถามสองหนุ่มสาวเสียงสะท้าน ตราบใดที่ยังไม่ได้แผ่นโลหะทองแดงอาคมรูปดาวห้าแฉกของทวดผมแล้วก็ เราไม่มีทางกำจัดไอ้สางกุณาได้ ชานนท์บอก อะไรคือแผ่นทองแดงที่เอ็งว่า สารวัตรบุญมั่นถามขึ้น มันคือแผ่นลงยันดาวห้าแฉกมีคาถาพระเจ้าห้าองค์กำกับเป็นของทวดผมก็เหมือนแผ่นผ้ายันที่ปั๊มให้ชาวบ้านนั่นแหละครับ แต่ของทวดผมเป็นแผ่นทองแดงสะกดสางกุณาไว้เมื่อ60-70 ปีก่อนโน้น ตอนนี้แผ่นทองแดงหายไปแสดงว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างครับ ชายหนุ่มบอกฉะฉาน งั้นข้าพอจะเข้าใจแล้ว เข้าใจอะไรกำนัน สารวัตรบุญมั่นรีบถาม ก็มีคนแก้คำสะกดของปู่จันพ่อของพ่อจอมที่สะกดสางกุณาไว้น่ะสิ เรื่องนี้พ่อของข้าก็เคยเล่าให้ฟังตอนเล็กๆกำนันสุธีเอ่ย งั้นใครกันนะที่ทำลายอาคมของปู่จัน สารวัตรบุญมั่นเอ่ยถามลอยๆ ดาราชานนท์และอินทัน ต่างก็ย้ายสายตาไปจ้องหน้าสีบัวเป็นตาเดียวจนนางเอ่ยขึ้นในที่สุดว่า พี่กำนันพี่มั่นดาวราจานนท์และข้ากับอินทันต่างก็สงสัยว่าอาจจะเป็นสีเพนลูกข้าเป็นผู้ทำลายแต่จะทำลายแบบไหนนั้นพวกเราคิดไม่ออกกัน มันน่าคิดเหมือนกันเพราะตอนนั้นสีเพนกลายเป็นผีตายซากในเวลาแค่คืนเดียว กำนันสุธีใช้ความคิดหนัก ขณะนั้นทุกคนต่างก็ตกอยู่ในภวังค์กันหมดและสีบัวรีบเอ่ย ข้าว่าตอนนี้คงกลับไปนอนพักผ่อนกันก่อนเพราะตีสองเข้าไปแล้วส่วนเองสองคนดาราชานนท์ก็ต้องหาทางค้นแผ่นทองแดงให้พบนะ ครับนะสีบัวชานนท์รับคำเบาๆอินทันถูกสีบัวประคองกลับบ้านชานนท์กับดาวราวรีบลุกกำนันสุธีก้าวมาตบไหล่คนทั้งสองกล่าวเบาๆ ความเป็นความตายฝากไว้ที่เองสองคนก็แล้วกันนะ ค่ะลุงกำนัน ดารารับคำเบาๆสารวัตรบุญมั่นเสริมอีกว่า แผ่นยันทองแดงอะไรนั่นข้ากับกำนันก็หวังว่าจะค้นพบในวันพรุ่งนี้เพราะเหลือเวลาเพียงวันเดียวเท่านั้น ครับลุงมั่นพรุ่งนี้ผมจะค้นหาให้พบจะใช้ความพยายามให้ถึงที่สุดครับเพราะถ้าไม่พบก็แปลว่าทุกคนรวมทั้งผมและดาราดับดิ้นแน่ ชานนท์เอ่ยหนักแน่น คุณพระคุณเจ้าจะนิ่งดูดายกระนั้นหรือจะปล่อยให้ผีนรกร้ายฆ่าชีวิตผู้คนต่อไปกระนั้นหรือ โดยที่ไม่โดนใจให้เองสองคนค้นพบแผ่นทองแดงเลย กำนันสุธีพูดเป็นเสียงระเมอมองตามหลังหนุ่มสาวทั้งสองซึ่งเดินหายลับไปกับมุมบ้านของตนเอง สารวัตรบุญมั่นก็กลับไปเป็นคนสุดท้ายด้วยอาการที่ครุ่นคิดหนัก มองไม่เห็นทางดาราชานนท์จะค้นพบสิ่งนั้น ชานนท์พาดาราพักผ่อนที่บ้านตนเองเนื่องจากเป็นเรือนหอแห่งที่สองและตีสองเศษแล้วครั้นจะไปห้วยน้ำดิบก็ไกลเกินไป เมื่ออาบน้ำเสร็จดารารีบปะแป้งหอมกรุ่นสวมชุดนอนบางเบานอนรอใจระทึกแม้จะดึกดื่นค่อนรุ่งแล้วก็ตามทีเธอยังคงตื่นเต้นตาสว่างเพราะ เพิ่งแต่งงานเป็นคืนที่3เท่านั้นเอง ดารารอชานนท์ใจจดใจจ่อความรู้สึกแปลกใหม่ที่บังเกิดขึ้นล้วนแล้วมาจากธรรมชาติให้มาทั้งสิ้นโดยเฉพาะอกทั้งสองข้างตั้งชูชัน ต้องการให้โดนมือจับต้อง เนินนูนนั้นแม้จะยังระบมอยู่แต่ก็ต้องการให้ล่วงล้ำ เฮ้อ เธอผ่อนลมหายใจเบาๆ ในที่สุดจึงใช้มือซ้ายโลมลูบอกตนเองไปพลางทำให้เสียวสบายมือขวาลูบเนินสวรรค์ไปพลางๆทำให้ซ่านไปทั่วสรรพางกาย แล้วหลับตาพริ้มอย่างเป็นสุขเพื่อรอให้ชานนท์มาโลมลูบอย่างหนักมืออีกที และรุกล้ำเด็ดขาดไม่ยั้งมือ ดาราเหลียวมองไปทางนั้นพบเขากำลังนั่งนิ่งในท่าสมาธิ เธอต้องคิ้วขมวดนิดนึงพลางพึมพำในใจ อ๋อคงนั่งสมาธิทำใจให้สงบสักครู่คงมานอน เราจะไม่ลุกไปบอกให้มานอนแน่ ไหนจะเป็นการกวนสมาธิและไหนจะเป็นการเชิญชวน เราเสียหน้าแน่ๆ คิดได้เช่นนั้นดาวราจึงพลิกกายตะแคงหันหลังให้กับชานนท์เสีย คอยด้วยใจระทึกต่อไป ชานนท์เมื่อนั่งสมาธิแล้วเขากำหนดจิตแน่วแน่บริกรรมบทคาถาหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์โดยเริ่มตั้งแต่ อิติปิโสนโมพุทธายะ ข้าไหว้พระพุทธกุกุสันโธเจ้าเอ่ยช่วยข้าพเจ้าด้วยเถิด ศัตรูมันจะมีมาขอให้มันวินาศสันติขอให้ข้าพเจ้าค้นหาแผ่นทองแดงอาคมรูปดาวห้าแฉกพบด้วยเถิด ชายหนุ่มบริกรรมบทคาถาเรื่อยไปจนครบหัวใจห้าพระองค์ แล้วหยุดพึมพำออกมา เหลือเวลาอีกพรุ่งนี้เพียงวันเดียวเท่านั้นที่จะค้นหาแผ่นทองแดงถ้าไม่พบแล้วก็เพศภัยใหญ่หลวงคงจะมาเยือนแน่แท้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกแห่งหนในสากลโลกจะปล่อยให้อำนาจแห่งความชั่วร้ายครอบงำ เหนือปฐพีแห่งนี้กระนั้นหรือ ท่านทวดจันทร์มาดแม้นว่าวิญญาณอันเป็นทิพย์ของท่านสิงสถิตทิพย์สวรรค์วิมานใดโปรดจงดลบันดาลให้เหลนค้นพบแผ่นทองแดงอาคมของท่านทวดด้วยเถิด หาไม่แล้วเพศภัยอันใหญ่หลวงซึ่งเกิดจากจอมพรายกุณาก็จะบังเกิดขึ้นกับเหลนและทุกคนในตำบลดงมะไฟอย่างแน่นอน ตำบลแห่งนี้จะกลายเป็นตำบลผีพรายไปในที่สุด เหลนเชื่อแน่ว่าท่านทวดไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้แน่ เหลนจึงขอท่านทวดชี้ช่องบ่งทางในอันที่จะค้นหาแผ่นทองแดงอันศักดิ์สิทธิ์ในวันพรุ่งนี้ด้วย เพื่อที่เหลนจะได้นำมากำจัดมารร้ายให้สิ้นซากไปจากผืนปฐพีแห่งนี้ จากนั้นชานนท์ได้กำหนดจิตอีกครั้งพร้อมทั้งบริกรรมบทคาถามหาอำนาจเพื่อปลุกใจตนเองให้ฮึกเหิม ไม่ย่อท้อต่อพยันตรายใดๆตะมัตถังปะเกนเสนโตสัทธาอาหะไกรสอน ราชสีวิยะ อิไมคถะ มะหะ สามครั้งสามคราที่ชายหนุ่มร่ายและบริกรรม แล้วบังเกิดอานุภาพกับของของชายหนุ่มเองคือ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เขาไม่หวั่นไหวหรือย่อท้อต่อพยันตรายใดๆที่จะบังเกิดขึ้นตรงหน้า เขาพร้อมที่จะประมือทุกเมื่อชานนท์นั่งสมาธิต่อด้วยอาการสงบนิ่งงันไม่วอกแวกวอแวใดๆทั้งสิ้น จิตเป็นวิสุทธิ์โดยสิ้นเชิง อรุณรุ่งมาเยือนอีกครา ดาราสะดุ้งตื่นขึ้น เธอควานหาชานนท์โดยอัตโนมัติ ปรากฏว่า คว้าลม เธอกระพริบตาถี่ยิบ ปรับโฟกัสให้เข้าที่ โงศีรษะขึ้นนิดหนึ่ง กวาดตามองไปทั่วห้อง ไม่พบแม้เงาเขาคนนั้น เธอจึงพึมพำขึ้น นี่พี่นนท์ไม่ได้นอนทั้งคืนแล้วไปไหนล่ะ เราหรืออุตส่าห์รอคอย จะไม่เข้านอนก็น่าจะบอกสักคำ ต้องถามให้รู้เรื่อง ดาราลุกพรวดพราดหมายจะก้าวลงจากเตียง กลับต้องนั่งลงกลางเตียง เมื่อชานนท์เดินเข้ามาในห้อง เขายิ้มให้นิดนึงพร้อมกับถามว่า เพิ่งตื่นเหรอดารา ก็ใช่นะสิ ว่าแต่พี่นนท์เถอะไปไหนมา เธอถามด้วยซุ้มเสียงที่บ่งบอกอาการแง่งอนนิดๆ ชานนท์ยิ้มนิดนึง พี่ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้าข้างนอกมา เมื่อคืนล่ะ หญิงสาวถามเสียงห้วน นั่งสมาธิดาวราก็เห็นนี่ ทั้งคืนเลยเหรอ จ้ะ ทั้งคืนเลย ดาวราเป็นอะไรไปเหรอ ก็ไม่เป็นอะไรนี่ เธอหันมาบอกเสียงห้วนและเอ่ยต่ออีกว่า นับแต่นี้ต่อไปนั่งสมาธิทุกคืนก็แล้วกัน ดาวราหวังว่าคงได้รับบารมีจากการนั่งสมาธิของพี่นนท์มั่ง ได้จ้ะ พี่จะหมั่นนั่งสมาธิ ดาราเกิดอาการชนิดหนึ่ง ชานนท์เข้าใจในอากัปกิริยานั้นเป็นอย่างดี แต่กลับทำเหมือนไม่เข้าใจ เธอจึงตังหงิดตังหงิดหนักเข้าไปอีกโปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ